Kangzen เคนโกนานานี่นานา Kangzen เคนโก Kangzen เคนโกชีวิตดีกว่าใน Kangzen เคนโกของเรา
โดยบริษัท Kangzen เคนโกอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทขายตรงสัญชาติไทยที่ก้าวไกลสู่สากล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเศรษฐีวันนี้กับ Kangzen ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจครับ ที่สามารถทำให้ฝันของคุณผู้ชมเป็นจริงได้ และวันนี้ครับสำหรับนักศึกษาทั่วไปด้วยมีโอกาสดีๆครับ ที่เราจะมาบอกกันว่าธุรกิจของ Kangzen เปิดโอกาสดีๆให้ วันนี้จะเป็นยังไงมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักนิดนึงครับ
ค่ะ ดิฉันนะคะลวินัทยาณภัทรวรปัญญานะคะอ่าขอแทนตัวเองว่าน้องอ้อละกัน
คุณอ้อนะ
นะ
ค่ะ
ครับอ่ะ
คะค่ะ
คุณอ้อค่ะ
คุณผู้ชายครับ
อ่า ชื่อไกรฤกษ์จันทร์สงนะครับ ชื่อเล่นก็ชื่อซูมครับ
ครับ คุณซูมนะครับ
อ่าคุณโซม
ครับ
อ่ะคุณอ้อและคุณซูมแล้วกัน
นะคะ อืม
ทีนี้คุณปูครับ คุณปูครับ
ค่ะ
คุณปูเคยมีเพื่อนเป็นนักศึกษา หรือว่ามีน้องเป็นนักศึกษาไหมครับ
มีค่ะ
ตอนเรียนอยู่เขาทำอะไรกันยังไงบ้าง
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ <laughs> ใช่
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เรียนอย่างเดียวขอเงินคุณพ่อคุณแม่
อืม
อืมแต่ถามว่ามีความคิดอยากทำไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่คิดอยากแล้วก็เที่ยวเล่นไปวัน
แต่ ครับ แต่ประสบการณ์ของคุณอ้อและคุณซูมครับ วันนี้
ๆอืม
เขาเรียกว่าน่าเป็นตัวอย่างอย่างยิ่งเลย
สุดยอด
เริ่มต้นไงครับคุณอ้อ
อืม
ค่ะอ่าเริ่มต้นธุรกิจเหรอคะ
ใช่
เริ่มต้นธุรกิจก็เมื่อก่อนนะไม่เคยรู้จัก Kangzen เลยนะคะ
ไม่เคยรู้จัก
อืม
ไม่เคยรู้จักเลยนะ
เลย
ค่ะ
Kangzen โอ้เป็นอะไรเราไม่ทราบ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจเนี่ยเรามีความฝันแต่เด็กคือเราอยากสวยเท่านั้นเองนะคะ
หนึ่งคืออยากสวย
ใช่แสวงหาอะไรต่างๆก็ได้ที่ทำให้เราสวยได้เนี่ยเออเราทุ่ม
อื ม
อืม
เต็มร้อยทีเดียว
เอา
เนาะผู้หญิง
มีร้อยให้ร้อยเลยความสวยเนี่ย
ใช
ขอ่ไว้
ค่ะ
ใช่นะคะก็มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าคือตัวดำแล้วก็เป็นสิวเยอะมากรักษามาเยอะ
ก่อนเลย จริงเหรอครับ
จร
ดูไม่ออก
ิ งเมื่อก่อน
น่ะ
เลย
นี่แบบอืม
เมื่อก่อนนี่ผิวดำ
ดำแล้วก็สิวเยอะตัวดำ
ตัวดำ
โอ้โห
ขี้เหร่มาก
ไม่น่าเชื่อ
ขี้เหร่ขี้เหร่มาก
<laughs> จริงๆ
<laughs> ท่านผู้ชมมองจากจอได้คือไม่น่าเชื่อนะเรามองเนาะอ้าว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับผู้ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะยังยังงงๆอยู่ว่าทั้งสองนี้เป็นเรียกว่าสามีภรรยากันนะครับและเป็นแฟนกัน
ค่ะ ใช่ อ่า
แต่นี้
ค่ะ
เราย้อนกลับไปนิดนึงครับก่อนที่จะมาสู่ธุรกิจ
อืม
Kangzen เนี่ยเริ่มต้นจากการที่เราสมัครเนี่ยก่อนที่เราจะสมัครเราทำอะไรกิจการ หรือว่าเราทำเรียนหนังสืออะไรยังไงบ้าง
อ่าต้องบอกก่อนเลยนะคะก่อนที่จะเจอ Kangzen เนี่ยก็เรียนอยู่นะคะเรียนช่วงนั้นเรียนอยู่ปีสามนะคะเทอม
อืมค่ะ
เรียนอยู่ปีสาม
สอง อาจจะจบแล้วค่ะนะคะ
ที่ไหนครับ
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลก
อ๋อต่างจังหวัด
พิษณุโลก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เริ่มเข้ามาสู่ธุรกิจของเราปีที่สาม
ใช่ค่ะมารู้จัก kangzen ปีที่สาม
แล้วเริ่มทำอะไรอะไรดำเนินการยังไงบ้าง
อ่าตอนแรกเนี่ยที่เจอ Kangzen เนี่ยมองธุรกิจเนี่ยเล็กมากไม่คิดเลยว่า Kangzen เนี่ยจะสามารถที่จะทำให้เรามีรายได้ได้นะคะไม่สามารถที่จะทำให้เรามีธุรกิจเป็นของเราเองได้คิดแค่เพียงว่าเออ
อืม ค่ะ
Kangzen มีสินค้าใช้แล้วดีเท่านั้นเองนะคะแต่อ่ะแล้วก็ดิฉันก็ลองมาศึกษาจริงๆแล้ว
อืม
Kangzen เนี่ยโหสุดยอดมากๆนะคะสามารถสร้างอาชีพแล้วก็ธุรกิจของเราได้อย่างแท้จริงเลยค่ะ
อือหือนี่จากการเริ่มต้นเป็นนักศึกษาก่อนปีสามนะครับคุณผู้ชมครับใครตอนนี้ที่มีเขาเรียกว่ากำลังศึกษาอยู่นะครับมหาวิทยาลัยนะสนใจอยากจะมาร่วมธุรกิจกับ
อื ม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
Kangzen เหมือนกับคุณอ้อที่บอกว่าเริ่มต้นจากการเป็นนักศึกษาก่อน
ถูก
ค่ะ
ทีนี้พอเริ่มต้นจากนักศึกษาเนี่ยเราใช้เวลากับกับการเรียนไปส่วนใหญ่
ค่ะ
ใช่แล้ว
และเราก็มาทำธุรกิจในส่วนเวลาที่เหลือ
ใช่ค่ะ
รายได้ยังไงบ้างเกิดขึ้น
ก็อ่าอ่าต้องบอกก่อนเลยนะว่าช่วงที่เราเรียนหน้าที่ของเราคือเราต้องรู้หน้าที่คือหน้าที่ของเราคือเรียนเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ หนึ่งต้องเรียนเป็นหลัก
ใช่นะคะทีนี้พอหลังจากที่เราเริ่มรู้แล้วว่าเราเรียนอย่างเดียวไม่ได้เราหันมาทำธุรกิจ Kangzen ด้วยในช่วงที่เราเรียนเนี่ยจะใช้เวลาทำธุรกิจ
อืม
Kangzen นะคะช่วงหลังเลิกเรียนประมาณสี่โมงเย็นถึงสามทุ่มของทุกวันนะคะ
อ
อ
อ่านะคะ
ืมื
ม
จนถึงทุกวันนี้ทำมาประมาณสามปีเต็มนะคะ
ตั้งแต่เรียนปีสามจนตอนนี้ทำมาสามปีเต็ม
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ประสบความสำเร็จมาต่อเนื่องเลย
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ
อืม
คราวนี้พักตรงนี้ไว้นิดนึง
ค่ะ
ไปสู่คุณซูม
อ่ะ
นี่เรามาซูมที่คุณซูมบ้าง
ครับ
ค่ะเราต้องมาซูมละ
อ่า คุณซูมนะครับมาสู่ธุรกิจนี้ยังไงเริ่มต้นกับเขาหรือเปล่า
ค่ะ อืม
คือเริ่มเล่นจริงๆก็ไม่ได้สนใจในธุรกิจแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะหาอะไรทำตั้งแต่ตอนเรียนอยู่แล้วเพราะว่า
อ่า
อืม
คือส่วนใหญ่ของชีวิตของวัยรุ่นทั่วไปก็คือก็หน้าที่ก็คือคือใช้ชีวิตของวัยรุ่นให้มันเต็มที่ไปก่อนอะ
เรียนเรียนเล่นเกม
เล่น
เรียน
กิน
ค่ะ
เรียนเล่นเล่น
เรียนเล่นเกม
<laughs> เล่นเกมมาผู้ชาย
ใช้ชีวิตแบบล้านลาไปก่อนอะ
นะละลา
เหมือนเหมือนตามวิถีชีวิตของวัยรุ่นทั่วไป
ค่ะ
ผมก็เลยไม่ได้มองอะไรตรงนี้ก็คือวันหนึ่งก็คือวันนั้นผมนั่งก็นั่งเล่นเล่นเล่นเกมตามปกติของผมอยู่ที่ที่หอ
อืม
ตอนปีสาม
ใช่
ค่ะ
อืม
ก็พอดีตัวน้องอ้อมมาก็บอกว่าผมก็นั่งเล่นเกมอยู่น้องอ้อก็เข้ามาบอกว่าไปจะพาไปฟังอะไร
อื
อืม
ผมก็เลย
ม
ฟังอะไรวะ
<laughs>
ก็เลย
เริ่มงงแล้วเรา
เริ่มงง
เริ่ม
เริ่มงง
ไปฟัง
งงฟังอะไร
แต่เรารู้หรือยังครับว่าเขาทำธุรกิจของ
ไปฟังอะไร รู้รู้แล้วครับเพราะว่ารู้แล้วก็เลยเปิดโอกาสให้เขาไปเลยไปทำเพราะว่า
Kangzen
อืม
เวลาเราเล่นเกมจะได้ไม่มีใครบ่น
ไม่อ๋อ
อ๋อ
เพราะเพราะปกติแล้วเราเรานั่งเล่นก็ชวนไปนู่นไปนี่เราก็จะไม่อยากไปเราก็อยากจะนั่งเล่นของเราอยู่อย่างนี้
เรื่องของเรื่อง อ่าติดอยู่
อืมอืม
อื
คือ
ม
เดี๋ยวนะเป็นเป็นแกนบังคับ
อืมอะค่ะ
คือ เดี๋ยวดูสีหน้าแล้วก็คือแกนบังคับคือ
ต้องไปละ
คือต้องไปละ
อืม
คือสงครามที่ไม่ต้องรบก็รู้ว่าแพ้
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
ก็ ก็เลย
นี่เข้าใจสงครามนะครับ
<laughs> สงครามที่ไม่ต้องรบ
เออ
ค่ะ
ยังไงก็รู้ว่าแพ้แล้ว
อื
เออโอเค
ก็คือเออไปก็ไปไหนๆก็เล่นเกมมา
ม
เยอะละ
ค่ะ
ลองเสียเวลาสักสักนิดนึงแล้วก็ให้มันรู้ไปแล้วก็มันว่ามันคืออะไร
อืม
แล้วก็ตัดสินใจไปก็คือโอเค มองวันนั้นก็มองจากที่มองไม่มองมองเห็นภาพ Kangzen ไม่ชัดเลยก็คือเข้าไปในห้องเขาเรียกว่าห้อง บี โอ พี ที่สาขาพิษณุโลกแล้วก็เออมีเล่าเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องแผนแผนการตลาดอ่าข้อมูลของบริษัททั้งหมดเราก็ได้รู้ว่า
ค่ะ อืม
Kangzen คืออะไร
อื
แล้วก็เลยเฮ้ย
อืม
ม
แผนการตลาด น่าจะจ่ายจริงไม่ไม่จ่ายจริงแน่นอนก็เลยลองตัดสินใจ
อืม
ลองศึกษาดู
เปิดใจ
อืม
ลอง
ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่หนึ่งที่เราเห็นที่ว่าจ่ายจริงนี่คือจากคุณอ้อเลยว่า
ใช่
อืม
เงินที่เข้าบัญชีนี่เข้าจริง
เข้าจริงๆเลยก็ที่เปิด
อืม
เปิดใจให้ผมเข้ามาทำก็คือ วันนั้นมี statement น้องอ้อเอา statement มาให้ดูกับ
ค่ะ
รายได้ของ Kangzen ตอนนั้นเกือบประมาณสี่หมื่น เลยเปิดเสร็จเอ้ยมันเป็นไปได้เหรอ
โอ้โหเนาะใช่ไหมสี่หมื่นกว่า
ๆอืม ขณะที่เป็นนักศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้
ยังสามารถหาเงินได้เดือนละสี่หมื่น
เท่ากับข้าราชการเนาะ
จากที่เรียนปกติแล้วสี่โมงเย็นถึงสามทุ่ม
ค่ะ
นะครับไม่ได้ทำเต็มวันนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
นี่ทำเพียงเวลาที่เราว่างเท่านั้น
ใช่
ที่อ้อทำอย่างเต็มที่ และคุณซูมเองก็เห็น
ค่ะ
เห็นรายได้ที่เกิดขึ้นจากคุณอ้อปุ๊บตัดสินใจเลย
ค่ะ
ตัดสินใจเลยอ้าปากค้างเลยโอ้โหเกิดมา
อาปากค้าง
เกิดมาตั้งแต่ ตั้งแต่เล็กจนจนถึงณวันนั้นอะ
อืม
ยังไม่เคยมีเงินเป็นของตัวเองเกือบสี่หมื่นเลย
สี่หมื่นกว่าบาท
อืม ในเมื่อเราเป็นนักศึกษาเรามองเรื่องของการเรียนเป็นหลัก
อ่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้มองเรื่องธุรกิจ แต่วันหนึ่งเราได้เห็นธุรกิจและเราก้าวเข้าสู่ธุรกิจทำไมถึงคิดว่าต้องทำธุรกิจทำไมคิดว่าจบแล้วทำไมเราไม่เป็นลูกจ้างหรือไปเป็น
อืม
ข้าราชการไปเป็นอะไรอย่างนั้นทำไมเราต้องคิดว่าเราต้องทำธุรกิจ
คือความฝันของอ้อนะคะคืออยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
อืม
อืม
อะไรก็ได้นะคะแต่ ธุรกิจอะไรก็ได้ที่ที่มีแต่แรงความรู้นะคะแล้วก็การศึกษาที่เราพอมีเนี่ยนะคะเพราะเราไม่มีทุนอ่ะอยากจะอยากจะมีธุรกิจอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่จะทำนะคะที่เราก็มองเห็นว่าไม่เจอเพราะว่าธุรกิจแต่ละอย่างอ่ะถ้าพูดถึงคำว่าธุรกิจอ่ะมันต้องมี
ค่ะ
ใช่
ทุนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มันต้องมีเงินลงทุน
ใช่ค่ะใช
เอ่อแล้วจะเป็นธุรกิจอะไรล่ะที่มัน เด็กเด็กง่ายๆแล้วเด็กอย่างเรา
ง่ายๆเออ
อืม
อะทำได้นะคะตั้งแต่ก็มีความฝันคือเราอยากจะเปิดร้านอินเทอร์เน็ตเป็นลองเป็นเจ้าของ
ค่ะ
<laughs>
ดูนะคะ
<laughs> อ่าค่ะ
หลังจากที่ทำธุรกิจ Kangzen ได้ประมาณปีหนึ่งบอกได้เลยว่ามีเงินเก็บก้อนหนึ่งเก็บ
อืม อืม
ช่วงที่เราทำ Kangzen ทำธุรกิจ Kangzen เนี่ยนะคะเราจะพิถีพิถันในการเก็บเงินมากมีวินัยในการใช้เงินค่อนข้างสูง
อืม พอเรามีเงินเก็บ
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับหรือคุณอ้อมีเงินเก็บก้อนหนึ่งคุณอ้อคุณซูมนะครับมีเงินเก็บก้อนหนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วมีความฝันทั้งคู่เลยว่าจะทำร้านเกม
ใช
อ่า
อ่ะนี่ต้อง
อินเทอร์
่
ถามคุณ
เน็ต
ค่ะ
ซูมว่าการนำเงินไปทำร้านเกมจากธุรกิจ Kangzen แล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ สำเร็จไหมคะประสบความสำเร็จสูงไหม
ก็ เมื่อก่อนเขาจะบอกว่าใครที่ทำร้านร้านเกมหรือร้านอินเทอร์เน็ตอะเขาเรียกว่าเสือนอนกิน
อ่าใช่ค่ะเขาว่ากันว่าอย่างนั้น
อืม
เขาว่ากันว่าอย่างนั้นเราก็เลยเป็นความฝันของเราแล้วเราก็ชอบด้วยตรงนี้
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องไอทีเราก็ชอบอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยลองลองดู
อืม ค่ะ แล้ว
คือรู้เลยว่าธุรกิจส่วนตัวของตัวเองเนี่ยไม่ง่ายจริงๆไม่ง่ายเลย
อื ม
ก็ทำมาตรงนั้นก็บริหารมาประมาณเกือบหกเดือนก็ เจ๊งเป็นที่เรียบร้อย
อ๋
เรียบร้อย
ก็คือช่วงนั้นก็
อ
เวลาพอมีปัญหาเรื่องลูกจ้าง
อ่า
เรื่องการบริหาร เรื่องทุนเรามีทุนในการเปิดก็จริงแต่ ทุนในการที่จะรักษาความสำเร็จณตรงนั้นให้ระยะยาวเราไม่มีทุนณตรงนั้นเพราะว่าเราใช้ในเงินในก้อนมาหมดแล้ว
อื ม
สายป่านไม่ยาวพอ
สายเขาเรียกว่าสายป่านไม่ยาวพอมากกว่า
เพราะว่า คอมพิวเตอร์ก็ต้องซ่อม
อืม
ใช
ใช่
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์ก็ต้องเปลี่ยนตลอดเวลา
่
ใช่
อืม
ค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์ค่าตึกค่าลูกน้องโอ้โห
ทุกอย่างต้องจ่าย
จิปาถะ
ใช่เลย
ใช่
ตลอด
ค่ะ
ก็เลย
อืม
นี้
ลอง ก็เลยมีมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องกับลูกจ้างก็คือเราเลยก็เลยต้องไปนั่งเฝ้าเองก็คือช่วงนั้นจะตาเหลืองเลย
ครับ
คือต้องนั่งเฝ้าตั้งแต่สามโมงเช้า
ค่ะ
สี่ทุ่มห้าทุ่ม บางวันลามไปถึงตีสองโอ้โห
อืม
คือต้องนั่งเฝ้านั่งเฝ้าเครื่องตัวเองอย่างเงี้ยมันมัน
เหนื่อย อืม
มันเริ่มรู้เลยว่ามันเริ่มที่ไม่ใช่ตัวเองละ
ไม่ใช่แล้ว
อืม
เพราะเราทำตอนทำตอนทำธุรกิจ Kangzen เนี่ยคือเราจะไปไหนก็ได้ทั่วประเทศอย่างเงี้ยเราก็ไปได้แต่เนี้ยเราต้องไปนั่งเฝ้านั่งเฝ้าแล้วก็
อืม
คือโอ้ไม่เอาดีกว่าตัดสินใจ
มันไม่
อ่า
มันไม่ใช่ทางของเราแล้ว
ไม่ใช่ละ
เริ่มเข้าใจละ
ทางที่ดีของเราคือทางที่ไปแล้วง่ายที่สุดคือธุรกิจ Kangzen
ค่ะ
คุณอ้อในขณะนั้นยังทำธุรกิจ Kangzen อย่างเต็มตัวอยู่
เต็มตัวค่ะ
แต่ว่าคุณซูมก็ดูแลกิจการนั้นไป
ใช่ค่ะ
อ่า
ทีนี้พอเขาถอดใจแล้วเอ้ยเจ๊งก็เจ๊งไปเริ่มต้นใหม่มาเริ่มต้นกับ
อ่า
Kangzen แล้วประสบความสำเร็จได้ดีกว่าร้านเกมอีก
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำกันอย่างเต็มที่
ค่ะ
ทำกันมาอ่ะทีนี้ต้องมามองว่าทำไมครับตรงนี้ธุรกิจมีอื่นเยอะแยะมากมายแล้วก็เลือกที่จะทำกับ Kangzen แล้วก็ต้องเป็นเครือข่าย
อืม
ค่ะ
ทำไมถึงจะต้องเลือกทำเป็นเครือข่าย
อ่าเหมือนอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าธุรกิจก็คือคำว่าธุรกิจเราต้องเริ่มจากการมีทุนแล้วธุรกิจอะไรล่ะที่จะให้เด็กสองคนเรานะคะสามารถสร้างชีวิตได้โดยที่ไม่ต้องใช้ทุน
ค่ะ อืม ค่ะ
เราถึงมามองแล้วก็ศึกษาธุรกิจเครือข่ายนี่แหละค่ะว่า
อืม
อ่าธุรกิจนี้นะมีความสวยงามมากๆนะถ้ามองลึกลงไปจริงๆถ้าศึกษาจริงๆอะนะคะนะทีนี้ก็เลยมองว่าอุ้ยแล้วธุรกิจ Kangzen อะ
อืม
สามารถที่จะสร้างให้เราได้ขนาดนี้
อืม
ทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยเราทำแค่ไม่เต็มเวลาด้วยซ้ำ
อ๋อ
ทำแค่นิดหน่อยทำไมธุรกิจ Kangzen สามารถให้เราได้ฉะนั้น
อืม
อ่าที่มามองว่า
น่าคิดอ่า
น่าคิดไหมคะ
ค่ะน่าคิดค่ะ
ใช่นะ ตอนนี้อ่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงทุกวันนี้เราตัดสินใจแน่นอนว่าธุรกิจ Kangzen นี่แหละสามารถที่จะฝากชีวิตแล้วก็
อืม
สร้างชีวิตเราสองคนได้ดีจริงๆ
ชีวิตดีกว่าใน Kangzen เคนโกของเรา
เนี่ยพรุ่งนี้เราต้องไปสัมภาษณ์งานตั้งหลายที่แน่แม่เราอะเตรียมมาให้หมดแล้วเขารู้จักคนเยอะมากเลยนะแล้วเธอล่ะ
ส่วนเราอ่ะก็จะต้องไปเป็น director แล้วล่ะ
director เลยเหรอ
ใช่
ดีจังเลยอะ
ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ก็ได้เปรียบเสมอ Kangzen เคนโก ให้คุณเป็นต่อด้วยมรดกความสำเร็จที่ถ่ายทอดทั้งตำแหน่งและรายได้ จากรุ่น สู่รุ่น Kangzen เคนโก ธุรกิจขายตรงสัญชาติไทย
ชีวิตดีกว่าใน Kangzen เคนโกของเรา
โดยบริษัท Kangzen เคนโกอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทขายตรงสัญชาติไทยที่ก้าวไกลสู่สากล เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่รายการเศรษฐีวันนี้กับ Kangzen ครับ เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราต่อครับว่าทำไมถึงต้องเลือกธุรกิจและต้องเลือกของ Kangzen เท่านั้น
อืม
ทำไมต้องเลือก Kangzen ครับ
ค่ะหนูมองตั้งแต่วิสัยทัศน์ของบริษัท Kangzen แล้วนะคะว่าโอ้โหสุดยอดมากเลยนะ Kangzen เนี่ยเป็นของคนไทยจริงๆแล้วนะคะถ้าถามตัวเองเนี่ยมั่นใจกับธุรกิจของคนไทยไหมนะตอนแรกนี่ไม่
ครับ
อืม
ค่อยมั่นใจนะ
อ่า
อืม
เพราะว่าธุรกิจดังๆที่เราสามารถโอ้โหมั่นใจคือเขาเป็นต่างต่างชา
ต้องเป็นต่างชาติต่างประเทศ
ต้องเป็นต่างชาติมา
ติต่างประเทศ
แล้วก็เข้ามา
ลงทุน
ลงทุนเนี่ยโอ้
ลงทุน
เออ
มั่นคงแน่นอนแต่ของคนไทยเอ๊ะจะไปได้แค่ไหนเชียวนะคะเราคิดอย่างนั้นนะคะแต่พอเรามาสัมผัสอะได้มาอยู่กับใน
อืม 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 ค่ะ อืม
Kangzen เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นครอบครัว Kangzen เลยนะคะท่านประธานของเรานะคะตอนนี้นะคะคุณอิทธิศักดิ์อัมพันยุทธเนี่ยเราได้ใกล้ชิดท่านมากๆเลยอะนะจะมีสักกี่บริษัทที่เราจะได้ใกล้ชิดกับผู้บริหารขนาด
อืม
ใช
นี้นะคะ
อ่านะคะ
่
สุดยอดเป็นกันเองมากๆเลยนะคะ
จริง อืม
ครับอืม
แล้วก็บริษัท Kangzen เนี่ยมีถึงครบนะคะถ้าเราจะเลือกบริษัทไหนที่จะทำธุรกิจนะคะเราต้องเลือกมองถึงสี่ดีนะคะ
ครับ
ซึ่งหนึ่งบริษัทดี
บริษัทดี
อ่า
ใช่สองผลิตภัณฑ์ที่ดี
ใช่ ใช
อืม่
สามแผนการตลาดที่จ่ายจริงแล้วก็ง่ายต่อการทำธุรกิจ
ค่ะ
แล้วก็ดีที่สี่คือกระบวนการฝึกอบรมที่จะทำให้เด็กธรรมดาที่ไม่เคยผ่านงานเครือข่ายอย่างพวกเราอ่ะสามารถ
อืม
อืม
ทำธุรกิจได้ฉะนั้นระบบต้องดีใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่
พอเรามาสัมผัสเรารู้เลย Kangzen มีครบค่ะ
อือหือ
อืม
ในเมื่อถ้าเกิดว่ากำลังเรียนอยู่เนี่ย และเรา
อืม
กำลังเรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียนเหมือนที่คุณอ้อบอกว่า
อืม
แต่ทำไมคุณอ้อคุณซูมทำไมดูจริงจังขนาดนั้น
อืมนั่นน่ะสิคะ
อืม
อืม
ทำไมถึงได้จริงจังมาก
เพราะว่าถ้าดูณยุคปัจจุบันนี้ก็คือ
ครับ
การแข่งขันสูงมากๆไม่
อืม
อืม
ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน
ใช่
การแข่งขันในเรื่องการ
การงานทำงาน
แย่งการทำงาน
อืมค่ะ
การแข่งขันในเรื่องของธุรกิจ
อืม
อืม
ยุคนี้มันแข่งขันกันทั้งโลกแล้วอะ
ทั้งโลกใช่
ทุกอย่างเลยด้วย
ค่ะ
คือเราเลื่อยเฉยไม่ได้ก็คือขนาดเขาบอกว่างานง่ายๆอย่างร้อยด้ายเข้ารูเข็มยังต้องตั้งใจ
อ่า
แล้วชีวิต
ค่ะ
ชีวิตเราทั้งชีวิตอ่ะ
คนเราอะทั้งชีวิตอะจะไม่ให้ตั้งใจได้ยังไง
อืม
อือหือ
อือหื
อืม
อ
คำว่าเป้าหมายสำคัญนะครับ
ใช่ครับ
ใช่
เหมือนเราจะไปไปไหนไปถึงเป้าหมายสักสักที่หนึ่งอะ
ที่ อืม
มันก็วันนี้เราก็เหมือนกับการขึ้นรถเมล์ เราอยากเราอยากไปไหนเราก็ต้องเลือกรถเมล์เราไม่ได้ขึ้นรถเมล์ทุกคันที่มันผ่านมา
ที่มัน
อ่าค่ะ
อืม
แต่เราขึ้นรถเมล์ในในแต่เราขึ้นรถเมล์คันที่ ต้องเราต้องการที่
เรา
เราจะไป
จะไปให้ถึงเป้าหมายเหมือนกัน
อืม
อืม
อ้อมมองบางครั้งยังเห็นเด็กหลายๆคนที่ยังเลื่อยเฉื่อยอยู่นะคะใช้ชีวิตเล่นๆเที่ยวๆล่องเกะนะคะเที่ยวก็คือใช้
อืม อืม
อืม
ชีวิตคือใช้ชีวิตแบบเลื่อยเปื่อยอะเรามีความคิดว่าเฮ้ยเราใช้ชีวิตอย่างพวกเขาไม่ได้เพราะเวลาเรามีจำกัดคน
อ่า อืม
อืม
ที่รักเราเนี่ยรอความสำเร็จของเราอยู่อะ
ค่ะ
เนี่ยเราถึงต้องมองว่าเราต้องหาอะไรทำที่มันสร้างสรรค์กับชีวิต
อืม
ที่สามารถสร้างชีวิตได้เร็วด้วยต้องจบเร็ว
อืม
ต้องให้ได้เร็วที่สุด
ต้องให้เร็วที่สุดใช่ค่ะ
อืม
พอเราอยู่หน้างานทุกวันเรารู้ว่าชีวิตที่ดีมันไม่ได้สร้างกันง่าย
อืม
โอ้โห
ยากมากจริง
ๆก็ผมก็มีโอกาสได้ศึกษาของวิถีชีวิตของคน ทำงานประจำทั่วไปก็คือช่วงที่เราไปฝึกงาน
อืม
อืม
ช่วงฝึกงานเราก็ได้เห็นแล้วว่า วิถีชีวิตของคนที่ทำงานประจำทั่วไปเขามีวิถีชีวิตยังไงก็คือ
อืม
เข้างานสองโมงเช้าเลิกงานห้าโมงเย็น
อืม
ก็ใช้วิธีวิถีชีวิตแบบนี้แบบทั่วๆไป
วนไปอ่าวนไปวนมาอย่างนั้นทุก
ใช่
ก็ทำให้รู้
วัน
ค่ะใช่
ว่าเออธุรกิจธุรกิจโดยส่วนใหญ่คนทั่วไปก็คือจะใช้เวลาในการเรียน ยี่สิบ ปี
อ่าค่ะ
และอีก สี่สิบ ปีคือใช้เวลาในการสร้างชีวิต แล้วที่เวลาที่เหลืออีกห้า
อืม
ห้า ห้าปีก็คือใช้วนเวียนอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ตาย
ตาย
อ่าเสียชีวิตไป
สังเกตไหมเป็นแบบนี้
คือวิถี
อ่า
ส่วนใหญ่จะเป็น
วิถีชีวิต
ใช่
อย่างนั้น
ของคน
ใช
ใช่
คนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้แต่
่
ใช่
ค่ะ
วิถีชีวิตของคน Kangzen ถ้าลองเข้ามาศึกษาแล้ววิถีชีวิตของคน Kangzen ก็คือจะใช้เวลาในการเรียนคือ ยี่สิบ ปีเหมือนกัน ใช้เวลาในการสร้าง
อืม
ธุรกิจ
ธุรกิจตรงเนี้ยห้าปี แล้วอีก สี่สิบ ปีก็คือใช้ชีวิตยังไงก็ได้
เที่ยวรอบโลกก็ได้อะไร
โอ
ใช
ก็ได้โอ้
้
่
โห
เป็นความคิดที่ดีนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เราเรียนเหมือนกันทุกคนต้องเรียนเท่าเทียมกันยี่สิบ
อืม ใช่ค่ะ
ปีถึง ยี่สิบสอง ปีแล้วแต่คนตก
อืม
<laughs> นะครับคุณผู้ชมครับใครที่เรียนอยู่ตอนนี้ก็ยังสามารถประกอบอาชีพได้ก็คือธุรกิจของ
<laughs> ค่ะ อืม
Kangzen ทำง่ายๆได้ผลได้ผลดีด้วยซ้ำไป
ค่ะ อืม
และตรงนี้บอกว่าวนเวียนไปอยู่ ยี่สิบ ปีต้องเรียน
ใช
ค่ะ
เหมือน่กัน จบอีก สี่สิบ ปี
อืม
ตั้งต้นชีวิต
อืม
ใช่
ใช่
บางคน
ตั้งต้นชีวิตบางคนห้าสิบหกสิบ
สี่สิบปียังสร้างไม่ได้เลย
แล้วเพิ่งจะมีบ้านมีรถ
ใช่
อ๋อใช
ค่ะ
นะครับแล้วชี่วิตครอบครัวเพิ่งจะดูดูดีตอนอายุ ห้าสิบ หกสิบ
ใช่
ส่วนมาก
ค่ะ
ส่วน
เป็นอย่าง
ส่วนมาก
มากจะเป็น
จะเป็นแบบ
จะเป็นอย่าง
อย่างนั้น
นั้น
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 ใช่
ก็คือ
อ่า
อืม
ผมผมมองเห็นใน
อืม
วิถีชีวิตของครอบครัวของเราก็คือเป็นข้าราชการ
อืม
ก็เห็นอยู่วนเวียนอย่างนี้ก็คือ ที่เราเห็นภาพของครอบครัวเราก็คือหนี้มหาศาล เพราะว่าเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พ่อแม่ตั้งเป้าหมายไว้ให้ว่าเราจะต้องเป็นข้าราชการเหมือนกับเขา
อืม เป็นข้าราชการอืม
อื
เพราะในในในหัวใจของข้าราชการก็คือเราเป็น
มค่ะ
เราเป็นความหวังเขาคือเขาอยากให้เราเป็นรับราชการเหมือนกับเขา
อ๋อธรรมชาติเนาะเป็นอะไร
มั่นค
อืม
ที่
ง
คือเป็น
มั่นคงแล้วก็มีสวัสดิการมีหน้ามีตา
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่วันนี้คุณซูมอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ
อืม
คือธุรกิจของ Kangzen นี่แหละแล้วบอก
ใช่
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับใครที่สมัครเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้น
ค่ะ
จะเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีสาขามากถึงแปดสิบสาขาตอน
แปดสิบ
อือหือ
นี้
ใช่
แล้ว
ใช่
ค่ะ
สิทธิพิเศษสำหรับน้องๆนักศึกษาตอนนี้มีสิทธิพิเศษอะไรครับ
แล้วค่ะ
ใช่ค่ะอ่าโชคดีมากๆเลย ถ้าใครเข้าร่วมธุรกิจกับเราตอนนี้นะคะมีโครงการเขาเรียกว่า
ครับ
U Project สำหรับนักศึกษาในบางครั้งนะคะอ่านักศึกษาเนี่ยจะมาเป็นหุ้นส่วนกับเราเนี่ยห้าร้อยมันก็รู้สึกว่ามันเยอะไป
อืม ค่ะ
มันเยอะ
เยอะนะ
สำหรับบางคนก็เลยเป็นโปรโมชั่นนะคะ
อืม
ตอนนี้คือสามารถเป็นสมาชิกกับเราเพียงเงินลงทุนแค่หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อย
ใช
อื่ม
บาทเท่านั้น
ค่ะ มาเป็นหุ้นส่วนกับ Kangzen ของเราได้เลย
แล้วสิทธิประโยชน์อะไรมันเท่าเทียมกับคนสมัครห้าร้อยหรือเปล่า
ทุกประการทุก
เท่าเท่ากันทุกหมด
ค่ะ
อย่างเลยค่ะ
เลย
เป็นหุ้นส่วน Kangzen
เท่ากันเลย
โอ้โห
อืม
ใช่เป็นเจ้าของ Kangzen พันล้าน
ถ้าอย่างนั้น ถ้าเราคิดว่าจะทำหรือไม่ทำสมัครไว้ก่อนก็คุ้มแล้วนะแค่
คุ้ม
คุ้มครับ
หนึ่งร้อยบาทอะค่ะ
มาก
ใช่
ค่ะ
อืม
ทีนี้ตอนที่สมัครคุณอ้อคุณซูมสมัครเนี่ยเสียห้าร้อย
ใช่
ถูกต้องครับ
ตอนนั้นเสียห้าร้อยเสียโอกาสไปตั้งสี่ร้อยนะ
เสียห้าร้อย ค่ะ ใช่
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นยังไม่มีโครงการแบบนี้เลย
อ่าแต่วันนี้ ยังไม่มีโครงการอ่ะแต่วันนี้ครับคุณผู้ชมครับคนไหนที่มีลูกมีหลานหรือเราเป็นนักศึกษาอยู่ตอนนี้ที่ชมรายการอยู่นะครับแล้วอยากจะมีโอกาสดีๆกับธุรกิจ
อ๋อค่ะ ค่ะ
Kangzen นะครับใช้เงินเพียงร้อยบาทเท่านั้นเองแล้วสมัครที่ธุรกิจ Kangzen ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่สาขาใหญ่
อืม
สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าแล้วไปที่ศูนย์ที่ใกล้ที่สุด
ค่ะ
ใช่
ใช่
อืม
ไหมครับ
ใช่
ใช่
เดินเข้าไปสมัครได้เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเพียงแต่ว่านำรหัสอะไรคนผู้ที่แนะนำไปไป
ค่ะ
อืม
สมัครเท่านั้นจบครับคุณผู้ชมครับ
ง่าย
ค่ะ
ดำเนินชีวิตได้อย่างสบายๆ
มาก
ค่ะ
ดำเนินธุรกิจได้อย่างร่ำรวยด้วยธุรกิจ
อืม
Kangzen โอ้โห
ค่ะ ที่ว่าร่ำรวยเดี๋ยวนะคะได้รับอะไรจาก
ทีนี้
Kangzen บ้างอ่
อ่า
โอ้นะคะตั้งแต่ตั้งแต่ทำ
า
Kangzen มานะคะ
ครับ
ก็คือสิ่งที่ได้รับคือจริงๆแล้วมันมูลค่ามหาศาลนะคะแต่ที่เห็นเป็นจริงๆนะ
ค่ะ
อ่าเห็น
คะอ่า
อ่า
เป็นรูปเป็นร่างหน่อย
เป็นเป็นรูปเป็นรูป
เป็นรูปเป็น
เออ
เป็นรูปเป็น
ธรรม
ร่าง
เออ
เป็นรูปธรรม
นะคะก็คือก่อนจบการศึกษาปีสี่เนี่ยได้รถ Honda Jazz หนึ่งคันนะคะ
โอ้โห
ก่อนจบ
ใช่ค่ะก่อน
ได้ฮอนด้าแจ
ได้ Honda Jazz หนึ่ง
จบ
๊สหนึ่ง
หนึ่ง
คัน
คันโอ้โห
คันใช่ค่ะ
ความฝันของคนทั่วไปในจบปุ๊บ
ค่ะ
ค่ะ
ทำงานปั๊บต้องมีเงินรถหนึ่ง
ต้องมี
หนึ่ง
อ่า
คัน
คันใช่
ใช่รถคัน
แต่นี่
แล้ว
แรก
ก่อนจบปุ๊บได้รถ Honda Jazz หนึ่งคัน
ได้แล้วอ่ะโอ
ค่ะ
ได้แล้วด้วย
ได้แล้วนะคะ
้ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็พอจบมาใช้เวลาลุยงานเต็มที่นะคะ กว่าสองปี ได้รถเจ็ดที่นั่งอีกหนึ่งคัน
โอ้โห
รถเจ็ดที่นั่งอีกหนึ่งคัน
ค่ะ
ยี่ห้ออะไรครับ
เรียกว่ารถครอบครัว
อ่า ยี่ห้อรถครอบครัวเป็นรถโปรตอนค่ะ
รถโปรตอนโอ้โ
โอ้โห
รถครอบครัว
หอีกภายในสามปีนี้สบาย
ค่ะ แล้วยังไม่หมดนะ
ก็ยังยังไม่
ๆยังไม่
ยังไม่หมดนะคะ
หมดนะ
หมดอีก
อ่ายังมี
ใช
ก็
อีก
่
เมื่อเมื่อ
โอ้โห
ค่ะ
เมื่อปลายปีที่แล้วเราก็ซื้อตึกอาคารพาณิชย์ไปหนึ่งคูหาก็คือมูลค่าสองล้านหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทหนึ่งหลั
อือหื
โอ้โห
ง
แล้วก็ตอนนี้กำลังสร้างบ้าน
อ ค่ะ
ประมาณมูลค่าอยู่ที่ประมาณสามล้านอีกหนึ่งหลัง
สามล้านหนึ่งหลัง
โอ้โห
กำลังกำลังสร้าง
ที่ที่จังหวัด
สุโขทัย
สุโขทั
สุโขทัย
ค่ะ
ยค่ะ เวลาเราทำงานเหนื่อยแล้ว Kangzen ก็ให้ไปเที่ยวแบบโอ้โหสุดยอด
อืม
สุดยอด
นะคะ ประเทศแรกที่ไปคือออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียอืม
ไปสัมผัสอุณหภูมิที่เราไม่เคยได้แตะเลย
โอ้โ
โอ้โห
ไปดูจิงโจ้นะคะว่าอุ๊ยเราเคยเห็นแต่ในทีวีเอ้ยตัวจริงๆจิงโจ้
ห
มันจะเป็นยังไงอืม
มันเป็นยังไง มันมีกระเป๋าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่เนา
เออ
ไปสัมผัสไปจับมาได้ด้วย
ะ ค่ะ
แล้วบริษัทนี้เขาบอกว่าทุ่มทุนให้เลยในการพักการกินทุกอย่างเรา
สุดยอด ทุกอย่างคือห้าดาว
ระดับห้าหกดาวทั้งเลย
ใช่ ห้าดาวขึ้น
คือว่าอะไรที่ดีที่สุดของที่นั่น
ถ้าถ้าไปเที่ยวเที่ยวกับทริป Kangzen เนี่ยก็คืออะไรที่ดีที่สุด Kangzen จะจัดให้กับเรามา
โอ้โห
อ่า
คือไม่ต้องไป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องนอน
นอนต้องเป็นที่สุด
เป็นดีที่สุดเท่านั้น
โอ้โห
ดีที่สุดของที่ที่นั่นจะมี
ใช่ครับ
ค่ะ
อืมโอ้โห
สุดยอด
สบายทุกอย่าง
คิดว่าถ้ามีเงินเองก็คงไม่จ่ายแบบนี้กับ Kangzen ที่จ่ายให้เราไม่จ่ายแน่นอน
อ๋อ
เพราะคนส่วนใหญ่ถ้าไปเที่ยวต่างประเทศนะคุณปู
นะคะ ค่ะ
ใช่
ซื้อทริปไปเที่ยวเองไปทริปทัวร์เขาก็มีข้าวกล่องให้
อืม อ่า อะไรก็ได้
ค่ะ
อ่าข้าวกล่องข้าวกล่องเขาก็จะมีให้แบบ
ที่ประหยัดประหยัดอ่ะ
<laughs> ใช
ทริปนึง
่
ใช่
อาจจะมีหรูได้ได้แค่ที่เดียวแค่นั้นแหละ
ใช่
เออใช่
แต่ของ Kangzen บอกได้เลยครับทุกมื้อหรูทุกมื้อ
ใช
แล้วการพักการกินทุกอย่างแบบ
่
full option
โอ้โหสุดยอด
ค่ะ
ห้าดาวขึ้นอ่ะเอาง่ายๆ
ห้าดาว
ใช่ครับ
แต่ที่
อืม
ก็ตอนนี้ก็คืออยากจะฝากว่าก็คือว่าธุรกิจเครือข่ายตอนนี้กำลังเป็นที่
ยอมรับ
ยอมรับแล้วก็
อืมใช่
กำลังมาแรงเลยก็ว่าได้ก็คือถ้าเราอยากจะตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่ายอะไรสักอย่างหนึ่งคืออยากจะให้ศึกษาข้อมูลของบริษัทนั้นๆให้ดีก่อนว่า
ค่ะ อืม อืม
มีที่มาที่ไปเป็นยังไง
อื
อืม
แต่วันนี้ผมได้ศึกษาแล้วว่า
มค่ะ
Kangzen ดีที่สุดผมถึงเลือกธุรกิจนี้
อืม
อืม
ในการสร้างชีวิตขึ้นมา
โอ้โห
อืมและเป็นบริษัทของคนไทยด้วย
ใช่
ครับ
กันเองด้วยนะคะ
ค่ะเพราะว่า
คนผมลุกครับคุณปู
ใช่
เพราะว่าต้องมองอย่างนี้บางคนเด็กรุ่นใหม่นะหรือว่าคนต่างๆที่ไม่เคยผ่านเครือข่ายอ่ะจะมองว่าการทำเครือข่ายนี่มันยาก
อืม ค่ะ
ยาก
อ่ะ
ยาก
เออมันต้องขายของไหม
อืม
มากด้วยอืม
เนี่ยค่ะเป็นอย่างนั้นเลยมันเป็นมุมมองของเราที่มองธุรกิจขายตรงเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นนะแต่พอเราลองได้มาศึกษาจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะธุรกิจเครือข่ายเป็นงานขายที่มีระบบมากๆนะ
อืม
คนที่ไม่เคยผ่านงานขายหรือไม่ชอบงานขายนะคะไม่ต้องกลัวนะคะทางบริษัท
ค่ะ
Kangzen มีระบบ ถ้าระบบของ Kangzen ไม่ดีไม่สามารถที่จะทำให้เราสองคนเนี่ยพัฒนาได้ถึงทุกวันนี้
อืม
เพราะเราสองคนไม่มีแนวคิดพ่อแม่ไม่เคยสอนว่าอุ้ยต้องทำธุรกิจนะไม่ใช่เลยนะ
อืม
ค่ะ
เป็นแนวคิดของคนทั่วไปเหมือนกัน
อืม
แต่มาอยู่ที่ Kangzen นี่แหละสามารถที่จะปรับนะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะนะให้มั่นใจเลยว่าคนที่กำลังศึกษาอยู่ไม่เสียหายหรอกค่ะที่จะมาลองมาศึกษาธุรกิจ
อืม
Kangzen
โอ้โห
เพราะว่าถ้าเกิดทำยากเราสองคนไม่สามารถทำได้ทั้งๆที่ยังเรียนอยู่ด้วยซ้ำนะคะ
อืม อืมเอาเลยค่ะจดเบอร์เลยค่ะท่านผู้ชมคะฟังแล้วฮึดทันทีเลยค่ะอืม
โอ้โหนี่แหละครับ อ่า และนี่ครับคือคำตอบที่ชัดเจนของผู้ที่สำเร็จแล้วนะครับในธุรกิจ Kangzen ไม่ใช่ไม่ใช่ยากนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ฟังแล้วอย่าคิดว่ายากนะครับเพราะว่าธุรกิจแห่งนี้เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทุกท่านสามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ในโอกาสแค่เสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้นเองเพียงจดหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าแล้วโทรเข้ามากับรายการเราครับวันนี้รายการของเราต้องขอบคุณคุณอ้อและคุณซูมมากนะครับที่ได้ให้โอกาสเรามาพูดคุยถึงเรื่องของชีวิต
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่แบบประสบความสำเร็จได้ง่ายๆอ่ะ
ใช่แล้ว
จากการเป็นนักศึกษาแล้ววันนี้ทำอย่างเต็มตัว
ค่ะ
เลขหกหลักครับใครอยากได้นะครับต้องโทรมาสอบถามคุณอ้อคุณซูมเลยขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณ
ครับผม
ค่
มากนะ
ขอบคุ
ะ
คะ
ณครับ
สวัสดีค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ะ
ค่ะ
รับ
และคุณผู้ชมครับอย่าลืมครับโทรศัพท์ทุกท่านมีค่าเปลี่ยนชีวิตได้รีบโทรศัพท์เข้ามาครับวันนี้ผมสองคนนะครับผมชัชวาล
ค่ะ
จิวสืบพงศ์ครับ
ค่ะปูชัญญพักฮาเคดะค่ะ
ครับและแขกรับเชิญอีกสองท่านต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับกับรายการเศรษฐีวันนี้กับ Kangzen พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชีวิตดีกว่าใน Kangzen-เคนโกของเรา